สวัสดีครับ คลิปนี้มีเทคนิคดีๆนะครับ ในการตรวจซ่อมเช็คสโมกนะครับ หรือเครื่องทำควันครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม เปิดมา ดูว่าสวิตช์ ไฟทำงานไหมครับ แล้วก็ dip switch ครับ ตัวนี้นะครับ dip switch เราตั้งไปที่เลขเท่าไหร่ครับ อย่างอันนี้ตั้งไว้ที่3นะครับ ถ้าเกิด เรามาลองที่บอร์ด control นะครับ มันไม่ทำงานอย่างนี้นะครับ เราสไลด์ดูแล้วครับ ตั้งไว้ที่3นะครับ ขึ้นที่3มันไม่ทำงานนะครับผม
เราไม่ทำงานนะครับ สไลด์
ตอนนี้เราก็มาเช็คที่ปั๊มเลยครับ ปั๊มทำงานไหมครับ
ต้องเอาสไลด์ขึ้นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ สไลด์ขึ้นเลย
สไลด์ที่1เนี่ย
ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่1ขึ้นไหม
มันเพิ่งยังไม่ร้อน รอครับ สไลด์ปุ๊บไฟขึ้น
ตอนสไลด์ ดูนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้สไลด์ที่บอร์ด control นะครับ มันก็จะไม่มีไฟขึ้นนะครับสำหรับการจ่ายไฟมาที่ปั๊มครับ ตอนนี้เราเริ่มสไลด์ ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ แสดงว่า ไฟจ่ายมาที่ปั๊มแล้วครับผม ที่เราสไลด์มันจะมี ไฟนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ทันได้สไลด์นะครับผม มีไฟขึ้นตลอดเวลา ก็แสดงว่าเป็นที่ บอร์ด control ของการจ่ายไฟมาที่ปั๊มครับทำงานตลอดเวลาครับ อันนี้คือ ภาคจ่ายไฟนี่เสียนะครับผม นี่ครับดู นี่นะครับ
ถ้าเราเสียบ220อ่ะ
ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดปั๊มยังทำงานแล้วนะครับผม พอเราสไลด์ เครื่องไม่ทำงานนะครับ ต้องตรวจดูฮีตเตอร์ครับว่าร้อนหรือเปล่าครับ แต่ตัวนี้ฮีตเตอร์ร้อน แต่ พอสไลด์ควันไม่ออกนะครับ สันนิษฐานได้เลยครับว่า ฮีตเตอร์ตันครับผม เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฮีตเตอร์ครับผม ก็สายเสยก็ตาม เข้าตามรูปอันเดิมครับ รูป ถอดจากไหนก็เข้าตรงนั้นนะครับ เทคนิคง่ายๆครับผม ที่เราเปลี่ยนฮีตเตอร์เสร็จนะครับผม แล้วก็มาทดสอบดูอีกทีครับ ว่าร้อนไหมครับ ตอนนี้ฮีตเตอร์ร้อนนะครับ ก็เวลาก็ ทิ้งไว้สักพักนึงครับผมประมาณ 4-5 นาทีครับพอฮีตเตอร์ร้อนเราก็มาทดสอบเครื่องครับ ลองสไลด์ดูนะครับผม ก็มาสไลด์นะครับ สไลด์ตัวที่เราตั้งไว้คือ3นะครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอนของการซ่อมนะครับสโมกหรือเครื่องทำควันของคุณก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จบคลิป เทคนิคดีๆนะครับซ่อมแซมอุปกรณ์ครับคลิปต่อไปจะมีอุปกรณ์อื่น เสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับเทคนิคการซ่อมเป็นยังไงบ้างครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ